สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆเต้นประกอบเพลงกันนะคะ แต่เด็กๆต้องสัญญากับคุณครูว่า โตไปไม่โกง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาสนุกกันเลยค่ะ
เพลงช่วยกันเก็บของ ช่วยกันเก็บของเร็วไว ช่วยกันเก็บของเร็วไวของเล่นของใช้เก็บไว้ให้ดี เล่นเสร็จเก็บของทันที เล่นเสร็จเก็บของทันทีพวกเราเด็กดีช่วยเก็บของเอ่ยช่วยกันเก็บของเร็วไว ช่วยกันเก็บของเร็วไวของเล่นของใช้เก็บไว้ให้ดี เล่นเสร็จเก็บของทันที เล่นเสร็จเก็บของทันทีพวกเราเด็กดีช่วยเก็บของเอ่ย